บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วีรสตรีอิสลาม มุสลิมะคือผู้หญิงที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งเป็นเพศที่มีเกียรติและมีความสำคัญที่อิสลามเอาใจใส่ โดยเฉพาะเมื่อผู้หญิงนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่จะมีอิทธิพลกับครอบครัวทำให้สังคมและก็ประชาชาติได้มีความดีงามก็เนื่องจากผู้หญิงนั่นเอง ดังนั้นการมีตัวอย่าง หรือบทเรียนจากบุคคลในอดีตที่เป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน หรือในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ตามจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับบรรดามุสลิมะสามารถที่จะสร้างพื้นฐานครอบครัวที่ดีต่อไปได้บุคคลตัวอย่างที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือท่านหญิงฮันนะห์ แม้ว่าชื่อของเธอจะไม่ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอานก็ตามแต่ว่า ลักษณะ ของเธอและครอบครัวของเธอได้ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอานแล้วก็ตระกูลของเธอเนี่ยได้ถูกกล่าวถึงเช่นเดียวกันนั่นคืออาละอิมรอน เป็นชื่อสุเราะห์ซึ่งอาละอิมรอนเนี่ยก็คือ ครอบครัวของอิมรอนอิมรอนคือใครคือสามีของท่านหญิงฮันนะนั่นเองโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเรื่องราวของเธอและลูกสาวของเธอไว้ในอัลกุรอานค่อนข้างละเอียดและมีเนื้อหาสาระเนี่ยที่เป็นบทเรียนสำหรับบรรดาสตรีทั้งหลายเนี่ยอย่างน่าสนใจทีเดียวจะขอหยิบยกอายะห์ในซูเราะห์อาลอิมรอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง สตรีในอิสลามคนนี้ที่ชื่อว่าฮันนะห์ดังต่อไปนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเราได้กล่าวว่าอินนัลลอฮัสตอฟาอาดัมวะนูฮันวะอาลอิบรอฮีมะวะอาลอิมรอนอะลัลอาลามีนอัลลอฮ์เริ่มกล่าวตั้งแต่มนุษย์คนแรกนั่นคือแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ได้เลือก อาดัม นูฮ์และครอบครัวอิบรอฮีมและครอบครัวของอิมรอนให้มีความประเสริฐกว่าสากลโลกทั้งหลายซึ่งฮันนะห์นี่ก็คือภรรยาของอิมรอนแสดงว่าฮันนะห์และอิมรอนคือผู้สร้างครอบครัวที่เป็นต้นแบบที่บรรดาครอบครัวทั้งหลายต้องเลียนแบบโดยเฉพาะบทบาทของผู้เป็นแม่อย่างท่านหญิงฮันนะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าซุรริยะตัมบะอดุฮามินบะอดคือแต่ละคนเนี่ยเป็นสายตระกูลของกันและกัน วัลลอฮุซะมีอุนอาลีมอัลลอฮ์เป็นผู้ได้ยินเป็นผู้รอบรู้ยิ่งอิซจงรำลึกถึงขณะที่ท่านหญิงฮันนะเนี่ยได้กล่าวกอละจิมรอตุอิมรอนภรรยาของอิมรอนก็คือท่านหญิงฮันนะเนี่ยได้กล่าวเป็นดูอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูสิครับว่าบทบาทของคนที่เป็นแม่แล้วดูอาให้กับลูกเนี่ยมันอิมแพคหรือสร้างผลกระทบให้กับโลกดุนยานี้เนี่ยอย่างไรเธอได้กล่าวดูอาต่ออัลลอฮ์ว่าร็อบบิอินนีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิอินนีนะซารตุละกะมาฟีบัตนีมุฮัรรอนขอบนบานถึงสิ่งที่อยู่ในท้องของฉันให้เป็นผู้รับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะตะกับบัลมินนีดังนั้นได้โปรดตอบรับดุอาของฉันด้วยเถิดอินนะกะอันตัสซะมีอุนอาลิมแท้จริงพระองค์เป็นผู้ได้ยินเป็นผู้รอบรู้ยิ่งหมายถึงว่าเธอบนบานตั้งแต่ลูก ในท้องของเธอเนี่ยเธอยังไม่รู้ ว่าเป็นใครแต่เธอเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้ชายและขอบนบานว่าลูกที่จะเกิดมาซึ่งเป็นผู้ชายนี้เนี่ยเป็นผู้รับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ปรากฏว่าเมื่อเธอได้คลอดลูกออกมาแล้วแทนที่จะเป็นผู้ชายแต่กลับกลายเป็นผู้หญิงแต่กระนั้นก็ตามเธอก็ยังไม่หยุดที่จะดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺได้เล่าให้เราฟังว่าฟะลัมมาวะฎออัตฮาเมื่อเธอได้คลอดลูกออกมาแล้วเป็นผู้หญิงกอลัตร็อบบิอินนีวะฎอตุฮาอุนซาเธอก็เลยร้องเรียนกับอัลลอฮ์บอกโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงวัลลอฮุอาลามุบิมาวะฎออัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์รู้ดียิ่งว่าเธอคลอดลูกออกมาเป็นเพศใดวะไลซัซซะกะรุกันอุนซาและเพศชายก็ไม่เหมือนกับเพศหญิงลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพี่น้องดูนะคำในนี้ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเพศหญิงไม่เหมือนกับเพศชายแต่เราบอกเพศชายไม่เหมือนกับเพศหญิงเป็นประโยคที่ให้เกียรติกับเพศหญิงเพราะเพศหญิงมีบทบาทบางอย่างที่เพศชายไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้เหมือนกับที่เพศชายมีบทบาทบางอย่างที่เพศหญิงไม่สามารถปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน เมื่อเธอได้คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงแล้วเธอเศร้าใจไหม เธอปฏิบัติต่อไปอย่างไรเธอร้องเรียนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันเนี่ยตั้งใจว่าถ้ามีลูกชายจะให้เขาเนี่ยเป็นผู้รับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบเขาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ปรากฏว่าฉันคลอดลูกออกมาเป็น ผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ชายอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์รู้ว่าอินนีซัมไมตุฮามารยามะและเธอก็บอกต่อไปว่าแล้วฉันก็ตั้งชื่อลูกสาวของฉันเนี่ยว่าชื่อว่ามารยัมวะอินนีอุอีซุฮาและฉันขอความคุ้มครอง ต่อพระองค์เนี่ยบิกะวะซุรียะติฮาให้พระองค์ได้ปกป้องเธอและลูกหลานของเธอมินัชชัยฏอนิรรอญีมให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งด้วยเถิดพี่น้องดูว่าบทบาทของผู้เป็นแม่ขอดูอาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องว่าถ้าลูกคลอดออกมาแล้วตั้งใจเนี่ยบนบานกับอัลเลาะห์ว่าจะให้ลูกเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่รับใช้ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อคลอดออกมาเป็นผู้หญิง เธออาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะได้ผู้ชายแต่กระนั้นก็ตามยอมรับในกำหนดของอัลลอฮ์แล้วก็บอกกับอัลลอฮ์ว่าฉันคลอดออกมาเป็นผู้หญิงและฉันตั้งชื่อเธอว่ามารยัมและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้ปกป้องเธอและลูกหลานของเธอให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งอัลลอฮ์บอกยังไงครับฟะตะกับบะละฮาร็อบบุฮาบิกอบูลินฮะซะนิน และอัลลอฮ์ก็ได้ตอบรับดุอาของเธอด้วยการตอบรับอย่างดีงาม วะอัมบะตะฮานะบาตันฮะซะนาโดยให้มารยัมซึ่งเป็นลูกของท่านหญิงฮันนะเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีเป็นสตรีที่ดีงามเป็นสตรีที่อยู่ในคันลองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยจุดสำคัญเนี่ยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติกับท่านหญิงมารยัมซึ่งเป็นลูกของท่านหญิงฮันนะก็คือวะกัฟฟะละฮาซักริยาให้นบีซักริยาเป็นนบีของอัลลอฮ์เป็นนบีท่านท้ายๆของบันิอิสราเอลแล้วได้เข้ามาอุปการะเธอกุลลามาดะคอละอะลัยฮาซักริยันมิฮรอบทุกครั้งที่ซักริยาเข้ามาหาเธอที่ละหมาดของเธอมิฮรอบของเธอนั้นก็จะพบว่าวะจดะอินนะฮาริสกอพบกับริสกีที่อัลลอฮฺประทานให้กับเธอพบกับผลไม้ของฤดูร้อนปรากฏอยู่ในช่วงฤดูหนาวพบกับผลไม้ของฤดูหนาวปรากฏอยู่ในช่วงฤดูร้อนนบีซักริยาผู้เป็นนบีของอัลลอฮ์นี่คือความกรอมะห์ที่อัลลอฮ์ให้กับลูกสาวของท่านหญิงฮันนะเนี่ยขนาดนี้นบีซักริยาเนี่ยสงสัยบอกว่าเป็นไปได้ยังไงที่ อาหารมาแตกต่างฤดูแบบนี้ใครนำมันมาให้กับเธอละอันนาละกีฮาซาเธอก็ได้ตอบว่ากอละฮุวมินอินดิลลาห์นั่นเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะยะรซุกุมัยยะชาอุบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮ์จะประทานริสกีให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนพี่น้องดูนะครับว่าถามว่าสิ่งที่ท่านหญิงมารยามได้รับอันเนื่องจากอะไรเนื่องจากบทบาทหรืออิทธิพลของคนที่เป็นแม่ ดูอาให้กับลูกนั้นบรรดาแม่ๆทั้งหลาย ถ้าจะมีลูกแล้วอย่าลืมดูอาให้กับลูกและเมื่อลูกคลอดออกมาแล้วจะเป็นชายจะเป็นหญิงก็ตามเราอาจจะอยากได้ผู้ชาย นะฮะลูกเป็นผู้หญิงอาจจะอยากได้ผู้หญิงลูกเป็นผู้ชายแต่เราเชื่อมั่นว่ากำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีเสมอท่านหญิงฮันนะไม่ได้ตีโพยตีพายว่าทำไมฉันได้ลูกสาวทั้งที่ฉันอยากได้ลูกชายแต่เธอยอมรับหรือน้อมรับในกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ลูกคลอดออกมาเช่นเดียวกันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้คุ้มครองลูกสาวของเธอและลูกหลานของเขาให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งนอกจากนั้นแล้วเธอยังเลี้ยงดูลูกอย่างดีงาม โดยมีนบีซักริยาเนี่ยเข้ามาเป็นผู้อุปการะ เข้ามาเป็นผู้ดูแลทำให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นสาวที่มีความบริสุทธิ์เป็นคนที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดจนกระทั่งอัลลอฮฺให้กรอมะอะไรบางอย่างในชีวิตของเธอล้วนแล้วแต่เป็นบทบาทของผู้เป็นแม่ ตั้งแต่การดูอาตั้งแต่การอยู่ในครอบครัวที่ดีตั้งแต่การขอความคุ้มครองให้เธอและลูกหลานไม่พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งตั้งแต่การกำหนดยอมรับในกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่การเลือกบุคคลที่ดีในการที่จะเข้ามาดูแลเธอให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีศาสนาปรากฏว่านบีซักริยาพอเห็นเธอได้รับเช่นนี้แล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้กล่าวต่อไปว่าฮูนาลิกะดาซักริยารอบบะจุดนั้นเองเมื่อนบีซักริยาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นสิ่งที่เธอเนี่ยได้รับซึ่งเป็นความดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาริสกีนบีซักริยาตอนนั้นเนี่ยอายุก็มากแล้วยังไม่มีลูกอยากจะมีลูกมากเห็นต้นแบบจากลูกสาวของท่านหญิงฮันนะคือท่านหญิงมารยามได้รับริสกีในแบบที่ไม่เหมือนกับบุคคลทั่วๆไปนบีซักริยาก็เลยมีความหวังขึ้นมาพี่น้องดูว่า Impact หรือผลกระทบของท่านหญิงมารยามซึ่งเป็นลูกของท่านหญิงฮันนะที่ดูอาให้กับลูกของเธอเนี่ยตลอดเวลา ผลกระทบขณะที่อัลลอฮ์ให้นบีซักริยาผู้เป็นนบีของอัลลอฮ์นะเห็นผลลัพธ์จากการตรบียะห์เลี้ยงดูของท่านหญิงฮันนะต่อท่านหญิงมารยามอะลัยฮิมัสสลามแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกมีความหวังขึ้นมา ว่าตัวเองก็สามารถจะมีลูกได้เหมือนกับที่อัลลอฮ์ประทานริสกีให้กับท่านหญิงมารยามลูกสาวของท่านหญิงฮันนะได้รับริสกีงั้นฉันก็ขอดุอาให้ฉันมีลูกได้เช่นเดียวกันนี่ก็คือผลลัพธ์จากคนที่เป็นแม่ที่ได้ดุอาให้กับลูกน้อมรับในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งใจแน่วแน่ว่าถ้าฉันมีลูกแล้วจะให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺบรรดาสตรีทั้งหลายก็ควรที่จะนำท่านหญิงฮันนะเป็นแบบอย่างในการดุอา ในการเลี้ยงลูกในการยอมรับกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเลือกคนที่จะมาดูแลเธอเป็นคนที่ดีงามในการที่จะให้ลูกอยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือบุคคลต้นแบบที่อยากจะนำเรียนว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะให้ท่านหญิง ฮันนะเป็นแบบอย่างแก่เรา นะครับในเรื่องการเลี้ยงดูลูกในเรื่องการดูอาให้กับลูกแน่นอนนะครับเราเชื่อมั่นว่าลูกของเราก็จะเติบโตขึ้นมาเหมือนกับที่ท่านหญิงมารยามอะลัยฮิสสลามเติบโตขึ้นมาอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเนี่ยจะมาคุยกันในเรื่องของท่านหญิงมารยามว่าชีวิตของเธอในวัย เติบใหญ่แล้วเนี่ยในวันที่เธอได้มีลูกเนี่ยชีวิตของเธอได้เป็นอย่างไรและอัลกุรอานกล่าวถึงเธอว่าอย่างไรบ้างอินชาอัลลอฮ์มาพบกันในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์